สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวน ทีมชาติไทยก็ประกาศ ยี่สิบหก รายชื่อแล้วนะ ที่จะ ไปเล่นเอเชียนเกมนะครับ แมตช์แรกจะเจอกับคีร์กิสถานก่อนเนาะ ผู้รักษาประตูเนี่ย ปฏิวัติคำไหมน่าจะยืนเป็นตัวหลักอยู่แล้ว แต่ที่ชอบก็คือมี ศิวรักษ์เทศสูงเนินเพิ่มเข้ามาด้วยในลีกเนี่ยศิวรักษ์เล่นโคตรดีนะ กองหลังเนี่ยในฝั่งซ้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ธีราทร เป็นตัวสำรองนะ แล้วก็ใช้นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยยืนเป็นตัวหลักนะ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เอเลียดดอลเลาะ เป็นตัวหลัก แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้กฤษดากาแมนยืนคู่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างแมตช์ที่เจอญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ที่กระชับมิตรเนี่ย ถ้าเป็นลูกโด่งเนี่ย เอเลียดดอลเลาะเก็บกินเรียบเลยนะครับกฤษดาเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะในเกมที่เจอญี่ปุ่นนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้สุพรรณทองสงน่าจะ work กว่านะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอิชิเขาจะใช้หรือเปล่า ตรงกลางแมตช์ที่เจอกับ ญี่ปุ่นเนี่ยใช้บดินทร์ผาลากับปฐมพลนะครับที่ว่า พยายามจะใช้ความคล่องตัวของสองคนเนี่ยในการแกะ press ญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นว่าปฐมพลเนี่ยพยายามจะกระชากหนีผู้เล่นญี่ปุ่นอยู่ สามสี่ ครั้งนะ แต่ว่า ก็จ่ายบอลให้เพื่อนไม่ได้นะ เพราะว่า พอกระชากหนีเขาได้หนึ่งครั้งสองครั้งแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวที่จะรับบอลเนี่ยโดนประกบหมด สุดท้ายก็เลี้ยงเสียเองนะครับ ส่วนบดินทร์เนี่ย ไม่มีบทบาทเลย ชุดเนี้ยดีตรงที่ว่าผมชอบนะ ที่มันมีวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยเนี่ยพอยืนเป็นกลางรับมันนิ่งมากพีระดลเนี่ยก็ทีเด็ดคือลูกยิงไกลนะครับ ในจังหวะที่เกมลุกตื้อๆเนี่ยก็อาจจะส่งพีระดลลงมาเป็นตัวส่องไกลได้นะ ก็ยังพอได้ลุ้น แล้วก็มีวรชิตนะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยก็เป็น มิดฟิลด์ตัว playmaker เป็นหน้าต่ำที่แบบว่าบอลฉลาดอาจจะส่งลงมาช่วงท้ายเกมได้อะไรได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงมิติบอล ตรงกลางมากขึ้นย้อนกลับไปที่แบ็คขวานิดนึงแบ็คขวาเนี่ยผมชอบสุพนันบุรีรัตน์มากนะในแมตช์ที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยในเรื่องของเกมรับเนี่ยสุพนันมาโคตรดีนะขยันแล้วก็เข้ามาแทนตำแหน่งในช่วงเซนแถวแถวเซนเตอร์หรือว่า ออกฉีกออกไปทางด้านขวาเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงที่เล่นเกมรุกเนี่ย การเปิดบอลจากข้างหลังไปตรงกลางเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ด้วยความที่ญี่ปุ่นเขา press ไวแล้วเขาก็ประกบตัวติดนะครับ แต่ในเรื่องเกมรับเนี่ยดีมากอ่านเกมดีมากช่วยเกมดีมากส่วนกองหน้าเนี่ยก็ มีสุภชัยใจเด็ดเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมว่าโอเคเลยผมชอบธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยก็พักบอลให้เพื่อนได้ ส่วนสุพนัทเหมือนตาเนี่ยเขาก็น่าจะได้ประสบการณ์จากบอลยุโรปมาประมาณหนึ่งแล้วแหละก็น่าจะเป็นตัวหลักคิดว่าไทยแมตช์แรกเนี่ยน่าจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม ประมาณนี้นะครับ โกเนี่ยจะเป็นปฏิวัติคำไหม แบ็คขวาเนี่ยจะเป็นสุพนันท์ลีรัตน์ เซนเตอร์เนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะ อยากจะใช้เอเลียดดอเลาะกับสุพรรณทองสงนะแบ็คซ้ายเนี่ยคงเป็นนิโคลัสมิเคลสัน กลางสามเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้สารัชอยู่เย็นวีระเทพป้อมพันธ์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับเอกนิษฐ์ก็ยืนเป็นแบบหน้าต่ำส่วนริมเส้นสองคนเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้บดินทร์ผาลากับสุภโชคสารชาตินะ หน้าเป้าเนี่ยคิดว่าจะต้องใช้สุพนัทเหมือนตาเป็นตัวยืนนะ โดยรวมก็ผมว่าถ้ามาโน่เป็นโค้ชเนี่ยมาโน่ก็จะจัดทีมประมาณนี้แหละ อิชิก็จัดทีมไม่ต่างกันเลยแล้วก็ระบบก็คงเหมือนกันวิธีเล่นก็คงเหมือนกัน โดยรวมเนี่ย ใครจะเป็นโค้ชก็เหมือนกัน แต่ในยุคของอิชิอาจจะมีหน้าแปลกๆหน้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับแมตช์แรกที่จะเจอคีร์กิสถานเนี่ยคีร์กิสถานเขาเป็นพวกทรงยุโรปอยู่แล้วเป็นพวกเหมือนพวกรัสเซียแต่เขาก็สู้พวกรัสเซียโซนนั้นไม่ได้หรอกสู้พวกอุซเบย์พวกอะไรเงี้ยก็ยังห่างชั้นกันเยอะผลงานในเอเชียนเกมก็ไม่เคยผ่านรอบคัดเลือกได้เลยนะถ้าไทยจะผ่านเข้ารอบคัดเลือกเอเชียนเกมครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องชนะคีร์กิสถานให้ได้นะเพราะถ้าชนะคีร์กิสถานไม่ได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะสายของไทยเนี่ยจะมี คีร์กิสถานโอมานแล้วก็ซาอุก็เป็นพวกตะวันออกกลางสักสองทีมละแล้วก็เป็นทรงแบบเป็นทรงยุโรปทีมหนึ่งก็คือคีร์กิสถานเนี่ยคิดว่า สามนัดเนี่ยที่จะเล่นเนี่ยซาอุเนี่ยเราน่าจะสู้เขาไม่ได้แน่ๆแต่โอมานเนี่ยพอได้วัด น่าจะสูสี ส่วนคีร์กิสถานเนี่ยเราต้องชนะให้ได้เท่านั้นนะวันอังคารที่สิบหกนะครับมกราคมสามทุ่มครึ่งก็ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยด้วยแล้วกันนะในศึกเอเชียนเกม